หมาให้ปะได้กับบ่สนหมาแล้วฮะเดี๋ยว อนิจจาพัมเทาล้นลานยันสั้นขึ้นไปนั่งสะบันได้วอนวายว่าจมคุณ นะพระเวทเนาอยู่พุ่นพระคุณแผ่ไพศาลเนี่ยเด้อ พึกษาจันมาถึงพึ่งพระโพธิญาณเจ้า ข้าน้อยเป็นคนเฒ่าสมควรตายย้อนไข่ปลาตายย้อนมาอย่าได้พ่อขอทอนในบ่อนไข่ นะ เจตบุตรกะลวงใหญ่มาหอดที่ได้ยินเสียงจึงไว้เปียงเตรียมยิ่งกงธนูให้ตรงเปียงเล็งใส่อกพามเท่าไม้เอาให้มุดมอดเท่าพามกอดงาไม่เอาอกแง่ว่าใส่แจ กูสิตายคักแท้ต้องล่วงหลอกให้มันกลัว ต้องใส่หัวปัญญาคมเฮ็ดให้สมจริงแจงออกดำแดงหรือหัวก้อยสีลองฝอยให้เด็ดขาดห้องตะวัดว่าเฮ้ยเฮ้ยเศร้าเฮ้ยอย่าสิง นะ หยุดหยุดเด้อหยุดนิ่งนิ่งหยุดก่อนผักตาขาวฟังเรื่องเล่าสะก่อนแม่ยาสเนมานีเบิ่งให้ดีบักตาใบกูเป็นไพ่มึงโหบอกูนี่นอเป็นทูตไทยพญาท่านผ่านเมือง นะขั้นมึงเว้าบ่รู้เรื่องเจ็ดชั่วโคตรต้องฉิบหายสู้ต้องตายมืดซุ้มโทษประหารยิ่งเป่า คนจังกูแม่นไก่เท่าแต่จิตใจกล้าแก่นเบิดประเทศเขตแคว้นผู้หันกากะแม่นโก มึงอยู่ป่าหยังสิโฮกูสิบอกให้เอาบุญเนอองค์จอมคุณพระสันดอนจากนครดนแล้วไผ่กะเสียวเสียวอื่นอยากทุนเชิญให้กับเต้ากูนี่ละสิไปเชิญท่านเท่าให้กับเขาสู่นคร นะ กูจังได้รีบร้อนนำลาดสันตาตามบัญชาพระสนชัยสิดวนไปเลี้ยวลอนมึงอย่าวอนหาเรื่องเบิ่งเอาสาบักตาแตกบังประแดกจกงัดงังสู้อ้างให้ย้อนกลัว พานได้ฟังตลอดทั่วจนตัวสั่นงันงกตกหลุมพรางสู้สุขสันใส่ไล่บา ขออภัยตาทานหลานคนดงบ่หูหอมย่อมผูกมามัดไว้แล้วหาไม่ไกลเกินขึ้นไปคาละวะอื่นเชิญมานั่งป่าใส่ขออภัยที่หลานผิดจงโผดภัยเข้านี้ พามใดที่ก็เลยยำมึงมีกรรมประมาททานกาบังสันจังสิสิ้นอภัยให้เถื่อเดียว เหลียวเบิ่งนายพันกาขอขมาบังปะเดกเท่าพามแยกหน้ายุ่มปุ่มปืมคักกะใจ นี่ล่ะเพิ่นว่าไว้ไผฉลาดท่านคนโอ้ยมีเหตุผลซึ้งเศร้ากะย่อมเอาตัวพ้นเด้อข้าวอับจนปัญญาใส่ดำเนินไปสิสมมาตรคนฉลาดได้ยกโปคนโง่เป็นเหี้ยเขา ผู้ดีบ้านนอกบ่ทอขี้ขอกดอกในเมืองคำที่เพิ่นเก่าเอานี่จังแม่นเป็นจริงเด้อเท่าพามลิงและเห็นคู่ประเด็นคำตาลเสียงนายพันอ้อยเว้าให้เน่าน้ำอีกจากวางตั้งให้หลานได้สดใสที่เกินล่วงทันตา หลานสิไปเที่ยวลาสมันป่ามาถวายย่างเนื้อใสสารพัดสู้กินให้เต็มเปงสิกินกวางกินเก่งแนวใดบ่อึดอยากฝากใส่ถุงย่างเนื้อทั้งหน้าได้อยู่กินนะพามได้ฟังตลอดสิ้นน้ำลายเหียหิวลายทั้งยานตายบัดเขาเห็นปลาแดกบองในบังตัดสินใจบ่เน่ายังการจำเป็นตาต้องผ่านราชการรับใส่สิมาลินอยู่จังใด จังว่าการไปนามันยังหน้าแสนยังล้อน้ำพัวมากว่ามันสีสานดอกคำทาง นะ ขอให้เจ้านั่นอ้างบนบอกทั้งสิไป ขอขอบใจที่หวังดีต่อตาเขานี้โอกาสมีวันนา เข้ากลับมาสิทุนทานราชการรับใส่สูงบังบาแดง เจตบุตรก็จึงแจ้งชี้บอกมาคา จนไปถึงอจุนตาท่านพระฤาษีเทา ให้ไปเนาน้ำทานถามทางอีกต่อยังอยู่ไกลกระดอหลายดันดันดงเดอสิขอปวงลงไว้บอนพานไพ่สี่ซองจบถามน้องวาดเบาสิเอาไว้ที่ควร นะจุลพ้นเบิดมวนมวนบ่มวนกะจำใจ มหาพลชมไปกะต่อไปจังฟังเรื่องจบสำเนียงเพียงยนจุลพ้นพ้นผ่าน35คาถาจารย์อวสานพักไว้สิลง แหลม นะ ก่อนลา เด้อ โอ้ โอ้ นอม นา ในตอนนี้ต่อจากนี้ฉันสิได้ อวยพรให้ ท่านผู้ตาย นะ ในตอนนี้มีคุณแม่บุญพรมก่อนคำเพิ่นมาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย200 บาทอุทิศหาญาติน้ำไปให้ แม่ดวงจันทร์ลีทับไทย คุณพ่อ แถวแม่นบ่แม่ พ่อใหญ่แก้วแม่ใหญ่จันท่าป่องโลปูหาดยาทิมลีทับไทยปูไหล ยาท้องดาก่อนคำ ว่ามาเด้อโอ้ยมารับเอาผลท่านที่แม่บุญพรมได้ทำไว้ นะ แล้วก็มีคุณแม่บัวลีสมจิตได้มาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย300 บาทอุทิศสาญาติน้ำไปให้ คุณพ่อ ผู้สมจิต พ่อสุดสมจิตแม่น้อยสมจิตย่าเกาะสมจิตปูหมาแม่นบ่แม่ หมาหรือหมัน ถือกอยู่เนาะ คุณปูหมาสมจิตพ่อคู่สมจิตว่ามาเด้อโอ้ยมารับเอากุศลทานที่แม่บัวลีทำให้ ในบุญมหาชาติในมือนี้ นะต่อจากนี้คุณแม่พ้อยแก่นของ เจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย200 บาทอุทิศสาญาติน้ำไปให้คุณพ่อใหญ่จัน แม่ใหญ่พันน้ำแก้วปูสีญาโดแก่นของ ว่ามาเด้อโอ้ย ผู้ตายที่ได้เอ่ยน้ำมาแล้วนี่ มารับเอาผลท่านที่ญาติพี่น้องเจ้าได้ทำให้ ว่าสู่เนียว มนะ คันแม่นรับไปแล้วขอให้เจ้านั้นได้ ขึ้นสู่วิมานเมียนเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อนะบ่อนเป็นแดนแสนสุขทุกข์บ่มีมาไกล ขอให้ผลท่านได้สนองไปเกิดศาสตร์ใหม่ไปเกิดในปราสาทสันสวรรค์พุ่นบ่อนเจริญนะไปบ่อนเงินบ่ได้หา ไปบ่อนหน้าบ่ได้สร้างเงินสตางค์บ่ได้ใจบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้หาปลูกไฟไม่ได้ว่าดังเฮา นะบ่ได้นึ่งหอดเขาบ่ได้เป่าหอดไฟบ่ได้ไปแสวงหาอยู่ถึงสวรรค์ฟ้า บ่ได้ไปตกกาทำหน้าดอกเค็ดให้บ่ได้ไปรับจ้างทางมนต์คนดินเดิม นะ อันว่าของกินของใส่ แนวใดบ่อึดอยากหากเป็นของเทียบล้วนประมวลได้อยู่สวรรค์เดิมนะเพราะฉะนั้นให้คุณพ่อจัน คุณเมียใหญ่พันน้ำแก้วปูสี ญาโดแก่นของ แม่ดวงจันลีทับไทย พ่อใหญ่แก้วแม่ใหญ่จันทาป้องลูปูหาดญาทิมลีทับไทยปูไหล ญาท้องดากอนคำ พ่อผู้สมจิตพ่อสุดสมจิตแม่น้อยสมจิตญาเกาะสมจิตปูหมาสมจิตพ่อโดสมจิตว่าพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเอ้ยมารับเอาผลทานแล้วจังไปวิมานบอนเป็นแดนให้หอน ขึ้นไปนอนถึงสันในสวรรค์สันที่สี่แสนสุขเข เลิศลำโอ้ยอันคำหอน นะ เมียนบ่มี สันดอกน้ำ ว่าพ่อ ว่าเมียเอ้ยโอ้ยเอ้ยน้อม แล้วก็มาอีกแล้วมีพอสถิตพระวงศ์ ได้มาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย300 บาทอุทิศให้พ่อใหญ่ลานน้ำแก้วพ่อหมอกแม่อรดีพระวงศ์ปู่คุณน้ำแก้วว่าสาธุ สาธุ สาธุ เด้อ โอ้ยเทพไทยเทวาทุกสันเทียม ว่าในตอนนี้พอสถิตพระวงศ์พร้อมด้วยญาติเจ้าได้ทำบุญให้ ได้เฮ็ดบุญในมือนี้มีพร้อมคู่สู่แนว นะ เพื่ออุทิศหาแก้วแม่ผู้ตายจากไป เพื่ออุทิศหาแก้วพ่อผู้ตายจากไป ให้ไปนำดวงวิญญาณเพิ่นอวยหันมาทั้งพี่ แม่นหลายปีบ่ลืมใดเสียนอะไร บ่มีสวงโลกเอ้ยโน โลกทุกโศกใหญ่กวงได้มาห่มอยู่ลูกเต่าเลี้ยงเศร้าบ่อนเนียม นา คิดเห็น เด้อโอ้ยคิดเห็นเขาแต่ก่อนเกีย ตอนเจ้ายังเป็นคนเคยได้อิงเพียงพักเพิ่งพาอาศัยสนเนอ เจ้าเคยพาลูกคนแปลงหน้าและทางให้เวียกการงานใหญ่น้อยพาสั่งเจ้ามันดู เตียมาดูตอนนี้ก็หากมีแต่เพียงเสือ ว่ามาเด้อโอ้ยมารับเอาผลท่านบุญมหาชาติดอกวันนี้ ให้เจ้ามาทางพี่ มารับเอากุศลทานมหาชาติที่พ่อสถิตพระวงศ์ได้ทำให้ในมือนี้แล้วจังขึ้นเนิม นาสู่สวรรค์สันดอกนา ศรัทธา ยนอ ต่อจากนี้ก็มีพอตุ่มทอง จันย่อยศได้อุทิศหาพ่อใหญ่ท่อนสมจิตแม่พันสมจิตเป็นปัจจัย100 บาทสาธุเด้อขันเจ้ามาฮอดบ้านพี่สันดอนตาปูพาวิญญาณเจ้าพาวิญญาณพ่อใหญ่ ท่อนแม่ใหญ่พันได้ทรงอยู่ให้มาเข้า สู่สถาน นะ ให้มาชมบุญสร้างพ่อใหญ่ตุ่มท้องได้ทำบุญให้ได้ตกแต่งพากันทำถูกต้องของสั่งแต่งพลา ให้มาโมทนารวมส่วนบุญ มหาชาติได้จัดใหญ่ จังค่อยไปน้ออยู่ยังเมืองฟ้า เทพสวรรค์เด้อคุณพ่อใหญ่ทอนสมจิตแม่พันสมจิตค่อยนี่เอ้ยเจริญเด้อเจริญเด้อ โอ้ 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 เอิงโอ้ เอ้ย น้อม เอาเป็นว่าพักอวยพรไว้สะก่อนนอบัดนี้ต่อในกันที่7มหาพ้น80พระคาถาขออาราธนาพระ อาจารย์ทินกรวุฒิธรรมโมดำเนินหน้าที่ในกันนี้พวกนี้ต่อไปขอนิมนต์ครับ
บัด นี้ ก่อนสิต่อกันนี้ก่อนสิต่อกันที่เจ็ดในหมวดมหาพล อันนี้เดิมเยอะแม่เพ็ญน้ำแก้วเพิ่นมาโมทนาให้เป็นปัจจัย100 บาทบ่ได้ขาดดีๆอันตัวเจ้าได้แต่งทานโอ้ โอ้ โอ้ยอุทิศให้พอลิ้นน้ำแก้วแล้วต่อมา นี่แม่เตือนใจน้ำแก้วเพิ่นมาโมทนาให้เป็นปัจจัย100 บาทอุทิศให้แม่ท้องเลื่อนกับยาเสียท่าแสนสุขปู่อินน้ำแก้วและเจ้ากรรมนายเว นพ่อแม่เอ้ยนี่ละเพิ่นว่าอันว่าความตายนี่แขนคอสมบาดยางตื่นมือเศร้าเห็นหน้าเจ้าจังว่ายังโอ้ โอ้ยอันว่าความตายนี่บ่เลือกยิ่งหรือไส้บ่เลือกเพศหรือวัย บ่เลือกไทยเลือกเล่าบ่เลือกเฒ่าเลือกสาวบ่เลือกขาวเลือกดำบ่เลือกต่ำเลือกสูงบ่เลือกลงและป่าบ่เลือกข่อยหรือเจ้าบ่เลือกสันวันนาพระและเน้นเด็กหนุ่มน้อยกะไตเกียงแม่นสัวคน แล้วจังว่าพอลิ้นแม่ท้องเลื่อนยาเสียท่าแสนสุขปูอินน้ำแก้วค่อยนี่แล้ว ผู้ที่มุดมอดมวยกะหวังพึ่งพึ่งเฮา เมื่อนั้นคือสิอกนออังเอาบ่อยากจากไล่ป่า แต่กะจำ นอเป็นละเลขนี้บ่มีใด ซาหรือไว้ต้องเจอพ่อบ่วันใดกะวันหนึ่งถึงเข้ากันจะต้องพ่อบ่มีแล้วผู้สิฝืน ไป บ่กลับหลับบ่ฝืนนอนบ่ตื่นนิรันดร์การแสนสงสารเด้นอ โอ้ โอ้ยอยู่บ่อนใดให้ฟังไว้